ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูสฤษดิ์สิกขาธร หรือหลวงพ่อหรีด จันทสาโร วัดเพลง ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ซึ่งได้รับการกล่าวขวัญถึงพุทธาคม สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังไว้มากมายหลายชนิด ปรากฏว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ท่านมีนามเดิมว่า หลีด สุคนธมาศ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2408 ที่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี บิดามารดาชื่อ นายฉิม และนางกิม สุคนธมาศ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 6 คน เป็นบุตรชายคนโต ครอบครัวประกอบอาชีพทำสวน เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2445 ที่พัทธสีมาวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี โดยมีพระอธิการคง วัดสัทธาราช เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการตาด วัดบางวันทอง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการปัง เจ้าวาดวัดเพลง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า จันทสาโร หลังจากอุปสมบทแล้ว อยู่จำพรรษาที่วัดเพลงตลอดมา เรียนวิชากรรมฐานและวิทยาคมกับหลวงพ่อปัง ผู้เป็นพระอาจารย์ จนเมื่อพระอธิการปังถึงแก่มรณภาพ ชาวบ้านวัดเพลงและคณะกรรมการวัดจึงได้นิมนต์ให้เป็นเจ้าวาดสืบแทนเมื่อปีพุทธศักราช 60 จากนั้นพัฒนาวัดให้เจริญก้าวหน้า ทั้งเสนาสนะต่างๆ และการพัฒนาจิตใจของชาวบ้านให้อยู่ในศีลธรรม เล่ากันว่า ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ การศึกษาเล่าเรียนของเด็กในสมัยนั้นต้องใช้ศาลาวัดเป็นที่เรียน จึงได้คิดที่จะสร้างโรงเรียนประชาบาลขึ้นมา โดยเริ่มก่อสร้างด้วยตนเอง เมื่อปีพุทธศักราช 2468 โดยขายที่ดินส่วนตัวเพื่อสร้างโรงเรียนก็ไม่สำเร็จ การเรี่ยไรเงินในสมัยนั้นมีผู้บริจาค 50 สตางค์บ้าง 10 สตางค์บ้าง กว่าจะได้เงินมาก็ใช้เวลางาน ด้วยเพราะชาวบ้านวัดเพลงมีอาชีพทำสวนและรับจ้างเสียส่วนใหญ่ ทำให้ฐานะการเงินแค่พอกินพอใช้ จึงไม่มีกำลังทรัพย์มาร่วมบริจาค จึงทำฎีกาทูลเกล้าขอพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขออนุญาตเรี่ยไร ซึ่งได้ออกเรี่ยไรเงินก่อสร้างโรงเรียนจนแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2477 โดยรวบรวมเงินได้ทั้งสิ้น 10,932.30 บาท ซึ่งส่วนมากเงินที่เรี่ยไรได้มาจากชาวสุพรรณบุรี มีเรื่องเล่าขานภายหลังว่าหลังมรณภาพไปแล้วว่ามีชาวบ้านบางจากอำเภอบางปะม้าและชาวตลาดบางลี่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณ ซึ่งหลวงพ่อหลีดเคยนำใบฎีกาไปเรี่ยไรเงินมาสร้างโรงเรียนได้มากราบนมัสการ หากแต่มรณภาพไปแล้วจึงได้ไต่ถามถึงใบฎีกาดังกล่าวจากบรรดาพระสงฆ์ภายในวัดเพลงว่ายังคงมีเหลืออยู่ไหม ขนาดนั้นค้นพบเพียงใบเดียวในหีบระฆังโบราณซึ่งมีข้อความว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระอธิการหลีดสมภารวัดเพลงเรี่ยไรเงินเพื่อสร้างโรงเรียนที่วัดเพลงเพื่อให้กุลบุตรในท้องที่วัดเพลงได้เล่าเรียน ใบฎีกาดังกล่าวมียันสามมุมมีอักขระขอม3ตัว สอบถามได้ความว่าที่พวกเขาเดินทางมาเพื่อขอใบฎีกาดังกล่าว ด้วยต้องการนำไปทำเป็นตะกรุด ในปีพุทธศักราช 2477 ด้วยคุณงามความดีและความสามารถจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะหมวดวัดเพลงและได้รับสมณศักดิ์ที่ พระครูสฤษดิ์สิกขาธร วันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2477 มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2490 สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุ 82 ปี พรรษา 45
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่